Speak Out ช่วงที่1
เฮ้ยอะไรวะหยอดเหรียญไปแล้วแกไม่ยอมทำงานเหรออ๋อแกอยากจะลองดิฉันใช่ไหมฮะได้เลย ฝ่ามือแล้วหัน ปัง ฮะยังไม่ทำงานเหรอนี่ต้องเจอฝ่าเท้าเสี้ยวเล่มยี่ปัง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
โดนอะไรคะ
โดนใจสิจ๊ะ น้องจ๋าคือว่าพี่หยอดเหรียญเข้าไป มันไม่ทำงานนะจ๊ะ
มันจะทำงานได้ยังไงล่ะคะนี่ไม่เห็นเหรอ มีป้ายติดไว้ว่า out of order
อ๋อป้ายออฟเอา โอ้ เห็นแต่ว่าเอาเนี่ยแปลว่าข้างนอกออเดอร์แปลว่าสั่งพี่ก็สั่งอยู่ข้างนอกนี่ไงจ๊ะไม่ได้เข้าไปสั่งข้างในสักหน่อยจ้า
ไม่ได้แปลว่าสั่งข้างนอกค่ะ out of order หมายความว่าเครื่องเนี่ยมันเจ๊งชั่วคราว
อ้าว
ไม่รู้เรื่องหรอก็เอาไปเปลี่ยนไปใช้เครื่องอื่นสิคะ
อ๋อเหรอเจ๊งเหรอ
ค่ะ
พี่โง่นี่หว่า โอ้
ราพันเซ
เดี๋ยวไม่ใช่เรื่องลาพันเซลไม่ใช่เรื่องลาพันเซล
ออกมาเรื่องเหรอ
ไม่ใช่เรื่องลาพันเซลคนละเรื่อง
นี่
คุณแม่คะกลับมาแล้วเหรอคะ คุณแม่คะ
โอ้ย
คุณแม่คะ โอ๊ย
นี่ไม่ใช่การ์ตูนอย่างกับภาคการ์ตูน
ก็ไม่ใช่ ก็ยังจะมาเป็นการ์ตูนอยู่ได้นี่มาม่าบอกว่ามาม่ากลับมาแล้วไม่รู้ว่าทำอาหารกลางวันเสร็จหรือยังจ๊ะ
อุ๊ยตายแล้วค่ะมาม่าหนูยังไม่ได้ทำอาหารกลางวันเลยล่ะค่ะ
มันไม่กลับเจ้าหญิงไม่กลับ
เจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิง
กลับมาแล้วกลับมาแล้วไม่ได้ทำเลยค่ะ
ไม่เป็นไรบอกเลยว่ามาม่าเนี่ยโชคดีมากที่มาเนี่ยซื้อ Instant Noodle มาทั้งแบบคัพแล้วก็แบบซองรสต้มยำกุ้งแซ่บบอกเลยว่าทำให้มาม่านี่น้ำลายฉีดปีดปีดปีดเลยนะ It makes my mouth water บอกเลย
โอ้ตบอีกตบอีกตบอีก ว้าวแปลว่าอะไรอ่ะ น้ำลายสอน้ำลายสอ
น้ำลายสอใช่เอาฝรั่ง Welcome to our lonely yes
เก่งเนาะ
Oh, you are lonely.
อือฮึ
You live alone, so you must be lonely.
อ่ะ
อยู่คนเดียวแบบนี้ก็คงจะต้องเหงาบ้างแล้วนะครับ ก็ญาติโยมไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ลูกหลานทิ้งหมดเลยก็มีแต่เพื่อนที่ปีหน้าจะไปบาง่แคเฮ้
ใช
เฮ้
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่โดดเดี่ยว laundry laundry ซึ่งแปลว่าร้านซักรีดซักแห้งอะไรต่างๆนานา
เดี๋ยวกันนะฮะ ร้านซักรีดคุณออกเสียงว่าอะไร laundry เหรอโอ้โห
laundry laundry
laundry laundry
laundry
เจ๊ทำมานะครับ กี่ปีแล้วไม่เห็นตัวดีนะครับก็ออกเสียงว่า
ตัวเดียวไม่ออกเสียงออกมันสะกดร้อน
ไม่ฮะก็ออกเสียงว่า laundry ก็คือนี่แหละฮะ บางคนนะครับ อย่างน้อยเจ๊ออกเสียงลอลลี่ยังสระยังถูก บางคนออกเสียงลาอุนดรายยังเคยเจอมาแล้วเลยฮะ
เราได้
ลาอันไร
ลาอุนดรายอะไรเงี้ย
ตายใครอะพามาพบฉันหน่อยสิอยากเจอตัว
ดังนั้นนะครับ laundry นั่นเองครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค welcome to my laundry
ใช่ครับ
Laundry
ค่ะ
ผมครับผมก็ I have to do my laundry today นะครับ
ออกไปเลยนะ
ฮะ
มาทางไหนก็ไปทางนั้น
อะไรเจ๊เจ๊ใจเย็น
อ้าว
He want to do his laundry มันต้องการที่จะเปิดกิจการ
ใช่ครับ
laundry มา
โอ้ย
โอ้
แล้วจะมาสืบว่าฉันบริหารยังไง ออกไป get out
เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะมา do the laundry นี่หมายความไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปิดกิจการแข่งกับเรา
อ้าว
Do the laundry หมายความว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับการซักผ้ารีดผ้าอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
เอาผ้ามาซัก
ใช่เอาผ้ามาซักเขาเป็นลูกค้า
ตายแล้วคุณลูกค้าขอโทษนะคะ sorry แหมแหมก็แหมทำไมจะซักผ้าแล้วทำไมไม่พูดว่า
ใช่ครับใช่
I want to wash closet
ฮะ
โอ๊ย
อะไรนะครับ Wash the closet
wash my closet
ไม่ใช่อย่างนั้นวันนั้นมันล้างตู้เสื้อผ้าแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ยคุณ
รำคาญแล้วนะเนี่ย
นี่ คุณครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ฟังนะครับ closet นั่นนะฮะมันก็คือตู้เสื้อผ้า
เอาเหรอ
ใช่ครับ คนอเมริกาชอบเรียกว่า closet ใช่ไหมฮะ หรือจะเรียกว่า
อ๋อฮะ
wardrobe ก็ได้ และถ้าเป็น cloth ก็คือผ้า
ผืน
ผ้าเป็นผืนนั่นเอง อย่างเช่น table cloth ผ้าปูโต๊ะ
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ clothes ก็คือเสื้อผ้า
ถ้าเสื้อผ้านี่ clothes
ใส่ es นั่นเองครับ
Close
ผมมีวิธีการจำครับ ขออนุญาตสาธิตนะครับ เช่นเราเห็นผู้หญิงสวยแบบนี้นะครับ Hey baby close the door and take off your clothes <laughs>
Close the door
ครับ
ปิดประตู and take off your clothes ถอดเสื้อผ้าออกเฮ้ย
ใช่ ครับ ครับ ฮะ
นี่คุณทะลึ่งนี่นะพูดจาละมุกอย่างนี้มันต้องโดน
เอ้า โอ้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 ใจเย็นครับ โอ้โห นิ้วนะนิ้วทะลวงตาเลยนะครับใจเย็นครับ มันเป็นวิธีการจำครับสอสือเหมือนกันถ้า
ออกเสียงเหมือนกัน
wash the clothes นะครับคุณแม่ก็คือซักแค่เสื้อผ้านั่นเองครับ
ค่ะ
แต่วันนี้นะครับผมมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับในนั้นนะครับ คือ do the laundry เนี่ยมันคือไม่ใช่แค่ซักเสื้อผ้า
อย่างอื่นด้วยเหรอ
มันคือซักผ้าทุกอย่าง อย่างเช่นที่วันนี้ผมเอามาด้วยคือ bed sheet นะครับ
อ๋อ อึเปื้อนเตียงเหรอ
เพื่อน bed sheet นะครับผ้าปูเตียง
ไม่ใช่
โอเคเอามาดู
ครับ จะเป็น
The Laundry ใช่ไหมเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าเป็นวันอาทิตย์เป็นวันซักผ้าแห่งชาติ
ใช่ครับ อ๋อ
It's the National Laundry Day
อ๋อวันอาทิตย์คือคนชอบซักผ้ากันใช่ไหมฮะ
ก็คือหมักมาหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์
อันนี้ใช่ไหมคะนี่ก็คือหมักมานานเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าผ้าคุณจะเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณฝรั่งคะ
ครับ
How often do you wash your clothes?
I wash my clothes every fortnight ครับ
Fortnight
ใช่
ฮะ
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 มาลงมาลงมา
ฮะ
คุณ
ฮะพอดีเขาไปเช็คว่าตู้มันเป็นอะไรตู้ข้างๆมันเสียครับ
ผ้า
อ๋อ
ก็เลย เช็คดูว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเมื่อกี้ได้ยินอะไรโฟร์ไหนโฟร์ไหนนี่4
No.
คืน 4 วันสักทีครับ
Fortnight
ไม่ใช่ครับ fortnight นะครับมันมาจากภาษาอังกฤษคำว่า 14 nights แปลว่าทุก 14 วันนะฮะ
เมื่อกี้ว่า4 วันนี่หนักแล้วนี่ทุก14 วันโอ้ย 14 วันสักทีแก
ใช่แล้ว
โสโครก
อ้าว
สกปรก
เฮ้ย
โสมม ยี่คิดแล้วน่ารังเกียจสักทีน้ำดำปียี่
เดี๋ยว
สกปรก
And how about you? How often do you wash your clothes? ฮะ
ซักทุกวันของผมซักทุกวัน
แสดงว่าคุณซัก every day ทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันที่หนึ่งของเดือน
ใช้คำว่าซักทุกเดือนจะดีกว่า
แหมพูดจะหล่อ
วันที่สองเราไม่ซักเพราะว่าเราไม่ชอบซักวันคู่ ซักแต่วันที่หนึ่ง
ตรงไหน
ได้แล้วไปแล้ว
เร็วๆสิยะอย่าชักช้าสิ วางตรงนี้ เอาเก้าอี้ตั้งลง เอาผ้าเทสิเท
เดี๋ยวมา
เร็ว
เดี๋ยว
ชักช้าเดี๋ยวพี่จะได้
เจ๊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 ทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ตาบอดหรือไง ฉันให้สามีฉันซักผ้าเนี่ย
อ๋อซักผ้า
ที่นี่เป็นร้านซักผ้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใช่ ฉันก็ให้สามีฉันซักที่นี่แหละ
แล้วจะซักมือเหรอคะ
ใช่
โทษนะคะคือที่นี่เป็นร้านซักผ้าก็จริง แต่ว่าดูป้ายนะคะเขียนว่า laundromat ค่ะ หมายความว่าร้านซักผ้าหยอดเหรียญค่ะหรือว่าเรียกว่า laundrette ก็ได้ ไม่ได้ซักมือไม่มีค่ะ คุณลูกค้า
ฉันไม่ชอบซักเครื่องฉันชอบซักมือ ฉันคิดว่าถ้าหากว่าซักมือเสร็จ ฉันจะใช้ไอ้เครื่องเนี้ย I want to dye my clothes
อ๋อ
จะย้อมผ้าเหรอคะ
ฉันไม่ได้มาย้อมผ้า ฉันจะมาย้อมผม ไม่ใช่ dye ที่แปลว่าทำให้อบมันแห้งนั้นทำให้แห้งนั้น
ทำให้อบมันแห้ง
ใช่
อบมันแห้งนะฮะคุณเขาต้องออกเสียงว่า dry มันมีตัว R นะครับ ให้เกียรติตัว R นิดนึงด้วยนะครับ ถ้าไปบอก dye I want to dye my clothes ก็จะแปลว่าอยากจะย้อมสีผ้านั่นเองครับ ต้องออกเสียงว่า dry ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เพราะว่าอะไรครับ
คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันก็มาซักผ้าร้านนี้เนี่ย
คุณ dry เนี่ยคือทำให้แห้งนะครับ แล้วเครื่องอบผ้าเนี่ยเขาเรียกว่า clothes dryer นั่นเองครับ
อ๋อก็ได้ นี่ ฉันจะซักกับไอ้เครื่องเนี้ย washing machine
Machine washing machine อีสานเอาเด้อ
แม่ฉันเป็นคนอีสาน washing machine
Washing machine อย่างนี้
เขาก็ถูกเขา
นี่
สำเนียงโอเฮาโอพูดให้ถูก Washing machine
ตัว washing machine
พูดสิ
Washing machine
พอได้พอได้ washing machine คือเครื่องซักผ้า clothes dryer คือเครื่องอบผ้า
เข้าใจไหม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ คุณก็อุตส่าห์มาถึงร้านเขาแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้เกียรติร้านเขานิดนึงครับ 30 บาทเองต่อครั้งอ่ะ
นี่ใช้บริการแค่30 บาทเหรอ
ใช่ครับ
ปุมปุย
เดี๋ยวผัวเธอชื่ออะไรนะ
ปุมปุย
ฉันว่าเปลี่ยนเป็นชื่อหมีควายดีกว่า
นี่เหรอ
โอ้ชื่อปุ้มปุ้ยน่ารัก
ปุ้มปุ้ยน่ารักกว่าปุ้มปุ้ย เอาผ้าเนี่ย ไม่ใส่เครื่องสิ
ได้ค่ะ
แค่จะซักผ้ายังวุ่นวายขนาดนี้ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาชมกันต่อนะจ๊ะ
What's happening to all my employees? เกิดอะไรขึ้นกับลูกจ้างของผมนะครับ
เรากำลังลองสวิตช์ตำแหน่งกันนะคะ เพื่อที่จะได้ทำงานที่หลากหลายเป็น multifunction employee
โอ้ switch ตำแหน่งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ต้อนรับ AEC ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยค่ะบอส
มันก็ดีนะครับ แต่แหมก็อยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับว่า เมื่อไหร่ที่ AEC เปิดขึ้นเนี่ยนะครับ จะมีอาชีพฮอตฮอตเนี่ยที่ชาวไทยเนี่ยนะครับจะไปสามารถทำได้ในต่างประเทศเยอะมาก อย่างเช่นพวก technicians ก็คือพวกช่างฝีมือทั้งหลาย หรือคนที่ทำงานใน the Thai food หรือว่า service industry ก็คืออุตสาหกรรมอาหารไทย หรือว่างานบริการเนี่ยจะได้เปรียบสูงมากเลยครับ
เพราะว่าช่างฝีมือไทยนี่นะคะ เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศค่ะบอส
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ คุณ housekeeper เหมาะสมที่จะสลับตำแหน่งเป็น secretary ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่างนี้นี่ผมว่าคุณกุ๊กไก่ก็ต้องฮอตมากเหมือนกันนะครับเพราะคุณกุ๊กไก่นี่ก็เป็นช่าง
ทำไม
ช่างอะไรคะคุณจ๊อบ
ช่างงดงามดุจนางฟ้าลงมาจุติครับผม
<laughs> คุณครับ ถ้าคุณไม่เลิกน้ำเน่ากับผมในบริษัทนี้เนี่ยนะครับ คุณจ๊อบผมจะให้คุณนั้นสวิตช์ตำแหน่งกับคุณแม่บ้านนะครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Chris Delivery.